พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลแล้วนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านั้นไม่ได้อยู่เพียงแค่พระองค์ทรงพระอานุภาพ แต่อยู่ที่พระองค์ทรงมีความรักและพระเมตตาที่พร้อมจะอภัยเสมอด้วย พระเจ้าจึงทรงประทานให้คนบาปกลับใจ เพื่อมาสัมผัสถึงความรักและพระเมตตาอันอ่อนโยนนี้ พระวาจาวันนี้เป็นคำภาวนาของประชากร ภายหลังจากกลับจากการเนรเทศในบาบิโลน ในเวลานั้นผู้คนที่เหลือกลับมาจึงมีจำนวนน้อย และถูกล้อมด้วยชาติที่เป็นศัตรู พวกเขาจึงวิงวอนพระเจ้าให้ทรงดูแลในความทุกข์ยาก เพราะมีความมั่นใจในพระเจ้าของพวกเขาที่ไม่เหมือนใคร แม้หลายครั้งเขาทั้งหลายจะทำผิดและสมควรที่พระเจ้าจะทรงพิโรธ แต่พระองค์ก็ยังทรงรักประชากรมากยิ่งนัก คริสตชนจงมองชีวิตของตนเอง เพราะหลายครั้งเราต้องทุกข์ยากลำบากนั้น ไม่ใช่เพราะพระเจ้าทรงห่างไปจากเรา แต่เป็นเราที่ไม่ซื่อสัตย์ ดังนั้นเราจึงมั่นใจได้ในพระเจ้าของเรา เพราะความสัตย์ซื่อและความรักอันมั่นคงของพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระเจ้าทรงทำตามพระสัญญาเสมอ ในเทศกาลมหาพจน์ เราจึงยิ่งต้องรีบเข้ามาหาพระเจ้าด้วยความมั่นใจว่า พระองค์ทรงอภัยบาป และทำให้เราได้คืนดีกับพระองค์แน่นอน เมื่อเรากลับมาด้วยหัวใจที่ปรารถนาพระองค์ พระเจ้าทรงพระเมตตาและปรารถนาที่จะนำให้ทุกคนกลับคืนมายังพระอาณาจักรของพระองค์อีกครั้ง วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง โดยมั่นใจได้อย่างแน่นอนว่า เราจะได้รับความเห็นอกเห็นใจและการให้อภัยเสมอ
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อครารับสิ่งแล้วนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคง ดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด